มันไม่มีรถมาใส่เลยเดี๋ยว
เอง
ยกของ
อันนี้เนี่ยเขาว่ากันยังไง
ก็รอเอามาใหญ่ออกจะได้เก็บกิ่งไม้สูง
อืม
เดี๋ยว
เอาคนต้อยก่อนคนต้อยก่อน
ค่ะอนุโมสาธุค่ะนะครับผมอนุโมสาธุด้วยนะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันครับแม่ปลาครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะแม่ปลาเนาะ สาธุบุญด้วยกันนะครับ สู้สู้แม่ปลาบอกนะ
คือไว้ต่อ
เอางั้นเลยบ่ โอ้กองไปให้รถเพิ่นตรงนั้นเลยบ่
เอาไม้ออกเอาไม้ออกไม้ใหญ่ออก
ไม่ใหญ่ออก
ไม้ทุกวัน วันหลังแป้นปัดเลย
ฉันก็อยากหลังให้ดีอยากช่วยแกนะ <laughs> ฉันก็สงสารหลังฉันแต่ว่าให้ช่วยแกก็ได้
ช่วยเร็ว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 อันนี้
ขาดยังนั่นตัดขาดยัง
อันนี้ขาดเลย
มาเด้อมาช่วยแกท่าหน่อยเด้อนะ เดี๋ยวเตือนกัน
อันนั้นเลยเขาตัดแล้วแต่ว่าเขาดันเขามาไง
ช่วยกันช่วยกันเด้อ
จะให้ก็ยังยากมันคงจะเอาก่อนนะ
เออนี่ ผู้ชายมาแล้วผู้ชายมาแล้ว
เองก็ได้ผลไอ้นี่ออกไง
ไปที่
จะได้ผลไอ้นั่นออก
นี่ก็เอาออกเลยเนาะ
แต่คุณบอก
โอ้ยมันหักไม่ได้หรอก มันไม่ขาดหรอก
ต้นน้อยๆนี่ก็เอาลงเลยนะต้นอะไร เนี่ย เพราะว่ามันเอ็นลงแล้วไงเนี่ยไอ้ ว่าอย่างน้องว่าอย่าง
แต่งเลย
เดี๋ยวเพี้ยนเดี๋ยวเพี้ยน
ไม่
เพี้ยนแล้วเพี้ยนเพี้ยน
เดี๋ยวกูถามอาการลูกแป๊บนึง
มา
เหงื่อมันออกไหมล่ะเหงื่อมันออกไหม เหงื่อออกเหงื่อออกแล้วก็ว่า
เออเอาลงเลย
กินยาตอนไหน ไปหนึ่ง สองสาม
เออใส่น้ำนะ
แข็งแรงไหมแข็งแรงไหม
เออ
พี่ทุกท่านครับ
มันเบา
เดี๋ยวผมจะได้ขอตัวลงแล้วนะว้ายพี่น้ำอ้อยมาแล้ว ว้ายโปรไฟล์สวยงามจังเดี๋ยวใส่ประแจให้กับพี่น้ำอ้อยก่อนเด้อ สำหรับ สมาชิกพิเศษนะครับผมใส่ประแจให้เรียบร้อยนะครับพี่อ้อยนะครับผม นะครับใครที่เป็นสมาชิกพิเศษนะครับผมจะใส่ประแจให้ทันทีเพราะว่าคนที่เป็นสมาชิกพิเศษของผมนะครับจะไม่ใช่ตัวปลอมแน่นอนนะครับผมเพราะมีบ้านใหญ่เนาะมีบ้านใหญ่เป็นหลักแล้วก็ นะครับชัวร์ 100% นะครับผมไม่มีบ้านแกล้งเนาะเพราะว่าเป็นบ้านใหญ่โดยตรงอยู่แล้วเรารู้จักเนาะก็จะใส่ประแจให้อย่างปลอดภัยนะครับผมใครที่สมัครดาวหรือเป็นนะครับผมเป็นสมาชิกช่องผมได้ประแจจากผมแน่นอนครับนะครับผมว้าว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 พี่อ้อย รูปใครหัวล้านมันเกิ้งมาเลย <laughs> โอ้โห
เอายา
นั่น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  นั่นโอ้ยยังดีนะที่มีต้นไม้ค้ำไว้
ใช่ใช่
<laughs> ต้องขอบคุณต้นไม้ด้วย
ต่อละ ต่อไปจะตื่นทุกใจ
<laughs> นี่แน่ปฏิมันอยากลุกแล้วนะปฏิ
นี่แน่กูบ้านเนี่ย พอดีเลยพอดีเลย
<laughs> มารอบสองแล้วพี่อ้อยบอกนะครับอ๋อช่องนั้นสงสัยผมทำงานนะพี่อ้อยเนาะนะครับอันนั้นบ้านรองเนาะพี่อ้อยมารอบนั้นเป็นบ้านรองนะครับผมขอบพระคุณครับพี่